ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด 2.2 ข้อที่ 7 ในหัวข้อฟังก์ชัน exponential ข้อที่ 7 โจทย์บอกว่าจงแก้สมการต่อไปนี้ คำว่าจงแก้สมการก็คือหาคำตอบต่อไปนี้ นักเรียนจะเห็นว่าตัวนี้คือตัวร่วมค่ะ ถ้าตัวนี้คือตัวร่วมครูดึง2กำลัง x ออกมา ตรงนี้ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง x เปิดวงเล็บ x กำลัง2ลบกับ 1 เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 0 นักเรียนคะ ท่านี้ครูเขียนใหม่คือ 1กำลัง2 1กำลัง2นักเรียนจะเห็นว่าเป็นผลต่างกำลัง2ก็จะได้ว่าอะไรคะ2กำลัง x เท่ากับคูณกับ x ลบ1คูณกับ x อะไรคะ x บวก1ผลต่างกำลังสองนะคะ เท่ากับอะไรคะ0นักเรียนจะเห็นว่าจะได้คำตอบแรกก็คือ2กำลัง x เท่ากับ0หรือ x ลบ1เท่ากับ0หรือ x บวก1เท่ากับ0ครูจะแบ่งออกนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า2กำลัง x เท่ากับ0มีจำนวนอะไรบ้าง ที่2ยกกำลังแล้วได้0มีไหมคะ ไม่มี แสดงว่าพจน์แรกตรงนี้ไม่มีคำตอบ นักเรียนก็เขียนไม่มีจำนวนจริงใดที่ทำให้2กำลัง x เท่ากับ0คราวนี้มาดูตัวต่อไปก็คือ x ลบ1เท่ากับ0แสดงว่า x มีค่าเท่ากับ1ค่ะ นี่คือคำตอบแรกมาดูตัวต่อไป x บวก1เท่ากับ0แสดงว่า x มีค่าเท่ากับอะไรคะลบ1นั่นเอง แสดงว่าคำตอบเราจะมีทั้งหมด2คำตอบ เพราะฉะนั้นเซตคำตอบ ก็คือลบ1กับ1นั่นเอง นะคะ คราวนี้มาดูข้อที่2กัน ข้อที่2นักเรียนลองดู อาจจะดูยากหน่อย ครูขอแยกก็แล้วกันเป็น2กำลัง 2x แยกออกมาถ้าเขียนอย่างนี้คือ2กำลัง2นะคะ ลบด้วย9คูณกับ2กำลัง x บวกกับอะไรคะ บวกกับ2เท่ากับ0ครูให้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันจะได้ง่ายๆให้ a เท่ากับ2กำลัง x ถ้าครูให้ a เท่ากับ2กำลัง x จะได้ว่า จะได้นักเรียนสังเกตดูว่า2กำลัง x แสดงว่า a ตัวนี้ตัวแรกนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ2 2ตัวนี้มีค่าเป็น4 4a กำลังอะไรคะ อันนี้ยังเหลือ2อยู่นะ a กำลัง2ลบด้วย ตัวนี้คือ a ก็จะเป็น 9a บวกด้วย2เท่ากับ0คราวนี้นักเรียนจะเห็นว่า เห็นตัวแปรอย่างนี้และสามารถ แยกออกเป็น2วงเล็บ ครูแยกเป็น 4a คูณ a นะคะ เสร็จแล้ว2อะไรคูณกันแล้วได้2แต่ตรงนี้มันเป็นลบนะก็จะเป็นลบ1คูณกับลบ2ลองเช็คซิใกล้คูณใกล้ตรงนี้คือลบ1ไกลคูณไกล4คูณ2มีค่าเท่ากับลบ8รวมกันแล้วได้เท่ากับลบ9ไหมคะได้แสดงว่าตรงนี้คือคำตอบ นักเรียนก็จะได้นี้เท่ากับ0จะได้ว่าเพราะฉะนั้นพจน์แรกคือ 4a ลบ1เท่ากับ0 4a เท่ากับ1 a เลยมีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วย4ตัวนี้ก็จะได้ว่า a ลบ2เท่ากับ0 a เท่ากับ2คราวนี้จากที่เราบอกว่า a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ จากตั้งแต่พจน์แรกเราบอกว่า a เท่ากับ2กำลัง x จาก a เท่ากับ2กำลัง x a ของคุณครูคือ1ส่วนด้วย4เท่ากับ2กำลัง x ก็จะเป็น1ส่วนด้วย2กำลัง2เท่ากับ2กำลัง x ก็จะได้ว่า2กำลังลบ2เท่ากับ2กำลัง x พจน์นี้นักเรียนจะได้ว่า x เท่ากับเท่าไหร่คะ x เท่ากับลบ2นั่นเอง มาดูฝั่งนี้บ้าง จาก a เท่ากับ2กำลัง x a ของเราเป็นเท่าไหร่คะตอนนี้ a เป็น2ครูเอา a มาแทนตรงนี้2เท่ากับ2กำลัง x อันนี้เปรียบเสมือนเป็น2กำลัง1เพราะฉะนั้นอะไรคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า x เท่ากับเท่าไหร่คะ x เท่ากับ1นั่นเอง นี่คือคำตอบ นี่ก็คือคำตอบ เพราะฉะนั้น เซต คำตอบ ก็คือลบ2กับ1นั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้มาดูข้อที่3ข้อสุดท้าย ข้อที่3ครูย้ายข้างนะคะ คุณครูจะย้ายข้างออกมาก่อน ก็จะได้ว่าแยกด้วยนะ3กำลัง 2x คูณกับ3ครูย้าย พจน์นี้นะคะ มาฝั่งด้านนี้9ถอยหลังไปอยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น บวกด้วยบวกย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบ28คูณกับ3กำลัง x บวกด้วย9เท่ากับ0ให้ a เท่ากับ3กำลัง x a เท่ากับ3กำลัง a เท่ากับ3กำลัง x 3กำลัง x คือ a นะคะ ตรงนี้นักเรียนจะได้ว่าอะไร พจน์แรกก็คือ3 3ใช่ไหมคะ พจน์นี้คือ a กำลังอะไรคะ2 3 a กำลัง2ลบด้วย28คูณกับ a บวกกับ9เท่ากับ0เหมือนเดิมแยกออกเป็น2วงเล็บ นักเรียนจะได้ว่าอะไรคูณกันแล้วได้ 3a ครูก็จะเป็น 3a คูณกับ a นั่นเอง อะไรคูณกันแล้วได้9แต่ลบกันแล้วได้ลบ28ก็จะได้ว่าลบ1คูณกับลบ9เอาลองเช็คดูซิว่าใช่ไหม ลบ1 9 3 27เป็นลบ27ลบ27กับลบ1เท่ากับลบ28ถูก ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ0คำตอบเราก็จะมี2คำตอบนี่คือคำตอบแรก อันนี้คือคำตอบที่2ค่ะ เรามาดูคำตอบแรกก่อนก็คือ 3a ลบ1เท่ากับ0 3a ลบ1เท่ากับ0จะได้ว่า 3a เท่ากับ1 a เท่ากับ1ส่วนด้วย3จากที่เรารู้ว่าจาก ที่เราบอกว่า a เท่ากับ3กำลัง x a ของเราคือ1ส่วนด้วย3เท่ากับ3กำลัง x 3กำลังลบ1เท่ากับ3กำลัง x แสดงว่า ค่า x ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่คะ x ของเราตัวนี้มีค่าเท่ากับลบ1นั่นเองนี่คือคำตอบแรก มาดูคำตอบตัวต่อไป ตัวต่อไปก็คือ a ลบ9เท่ากับ0 a เท่ากับ9จาก a เท่ากับ3กำลัง x a คือ9เท่ากับ3กำลัง x 9มาจาก3กำลัง2มีค่าเป็น9 3x นักเรียนจะได้ว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ2นั่นเอง นักเรียนจะได้ว่าเพราะฉะนั้น เซต คำตอบ มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ เซตคำตอบของเรามีค่าเป็นลบ1คู่กับ2นั่นเอง